ไอ้หลานชายคนโตเทพราชเราก็รู้อยู่ หลานคนนี้นิสัยใจคอเป็นยังไง
มาแล้วครับ
จะถอนงอกเราได้นะถ้าจำภาพนี้
เจ้าสีเผือก
รู้กันแค่สี่คนเนี่ยไม่ต้องรู้ถึงหูใครหรอกนะ
ครับ
เก็บไว้เป็นความลับ
โอ้โหฮะ เอาจับภาพไว้ดีครับพี่น้องนี่นี่ ฮะ
โอ้โห ไอ้เผือก มานี่สิ
เอาโคไหมค่ะ
โอ้โห
ไปนอนให้ควายเลียหัวมั้งไงเนี่ย
มาแต่งงานแต่งให้มันเรียบร้อย
ผมแปร่เลย
ต้องให้เรียบร้อยนิดนึงมาแต่งงาน มึงอะแต่งตัวรู้กาลเทศะหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
นี่มาแต่งงานแต่มึงเนี่ยแต่งตัวเหมือนมาตั้งศาลพระภูมิอะ มันไม่ใช่
จะบ้าเหรอพระองค์ท่านนี่ชุดประจำตำแหน่งหม่อมฉัน
เหรอเหมือนพวกพราหมณ์เลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมึงของพงของพระอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
เอาของดีเราก็ต้องมีห้อยติดตัวไว้บ้าง
ผมเป็นใหญ่เยยบาย
เฮ้ยของดีจริง
นี่ยังไงวะ
อันนี้
อะไรเนี่ย
ขุนแผนสมเด็จขุนแผน
อ๋อ
อันนี้สมเด็จนางขวัก อันนี้เก้าชั้นอโย
9 ชั้นแต่ถ้า3
ใช่
ชั้นนี่ขอกินเลยกำลังหิว ล้อเล่นกูอยากรู้ความเป็นมาความขลังศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย
อ๋อมี
มีไหม มีมึงเล่าให้ฟังหน่อย
คือว่าง่ายๆนี่ขอออกตัวก่อนว่าอันเนี้ยเป็นพระยาย
ของยาย ยายชื่ออะไรวะ
ยายกิม
อ๋อ ยายกลิม
ยายกิมนี่เป็นแม่ค้าขายมะนาวอยู่ตลาดไทย
อ๋อตลาดไทย
พระสององค์เนี้ยคือเขาก็ไว้ที่ร้านอ่ะมันหลายปีแล้วคือย้อนไปประมาณ20 กว่าปีอ่ะ
20 กว่าปี
20 กว่าปีรู้จักอันนี้ไหมสสชาดาไหม
อ๋อ ชาดา
รู้จักไหม
พวกประธานดิ่งรู้อยู่
รู้จักอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยมาขอเช่ายายกิม
ขอเช่ายายกิม
องค์ละ200,000
200,000 บาท
อ่ะสมัยก่อน20 ปีคิดดู200,000อ่ะให้อ่ะ
โอ้ ป่านนี้ก็เป็นไม่รู้กี่ล้านแล้ว
เพราะ ชาดาเนี่ยรู้ประวัติเพราะยายกิมเนี่ยจะโดนยิงตาย
ประวัติยังไงวะเล่าฟัง
คือว่าง่ายๆยายกิมเนี่ยขายมะนาวอยู่ตลาดไทยคือวันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณ 3-4 หมื่นและเดือนหนึ่งอ่ะคิดดูกี่แสน
หลายเลยเยอะเลย
หลายตังค์เลยใช่ไหมคือร้านอื่นก็สู้ไม่ได้อ่ะคราวนี้อิจฉายายกิมจ้างมือปืนจะมาเก็บยายกิมที่ร้าน
อ๋อแล้วไงวะน่ะ
มาเลยสิก็รู้อยู่แล้วว่าขุนแผนเนี่ยแคล้วคลาดปัดเป่า
อ๋อใช่
ใช่ไหมมาถึงนี่หยิบ38อ่ะจ่อหน้ายายกิมเนี่ย
โอ้โห
พอเห็นขุนแผนปุ๊บเก็บปืนเดินหนีเลย
โอ้จะยิงอยู่แล้วเห็นคุณแผนเจ็บปืนเดินหนี
เก็บปืนเลย
แล้วไงอ๋อ
นางกวักโชว์อิทธิฤทธิ์บ้างกลัวน้อยหน้า เรียกมือปืนกลับมายิงยายกิมตายซะคาเข่งเลย
แม่ ยายกิมมึงนี่จะรอดอยู่แล้วนะ มึงที่หลังบอกยายไม่มึงห้อยห่างๆกันเลย
แล้วใครมีเบอร์ชาดามั้งไหม
ทำไมล่ะ
จะโทรไปปล่อยสัก199
โอ้ยเขารู้ประวัติจริงมึงเขาไม่เอาแล้ว
มาหลายปีแล้วนะ
เอางี้ดีกว่ามึงฆ่าไอ้เทพประธานได้ไหม
ผมคุยไม่พูดลืมเลยเนี่ย
ยังไงอ่ะ
ผมฉันไม่ได้ฆ่าเทพประธาน
เอาทำไมอ่ะ
มีคนมาช่วยไว้
ใครวะ
ไอ้เต๋า
กูหมายถึงในเรื่อง
ไม่รู้จักชื่อมันแต่รู้ว่ามันมาช่วย
มาช่วยไว้งั้นไม่เป็นไรงั้นรีบเข้าไปแต่งงานแล้วรีบแต่งรีบกลับมึงห้ามเรียกเทพฤทธิ์นะ
เข้าเลย ไป
กูปลอมมาเป็นเทพประธานแล้วนะ
เต้นผมเหมือนพ่อบรรหารเนี่ย
แหมกูจะไว้อย่างเทพประธานมันมัดผมไง
ไอ้หนู
สอนรามมันมัดแล้ว
ไอ้หนูเสร็จหรือยังลูก
ทำไมอ่ะ
มวยต่อยไป2 ยกแล้ว
ไป
ไป
เข้าไป
เข้าไปเลยเชิญเลย
ไปเดินเนี่ยเอาไป
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะ รีบแต่งรีบกลับนะ
เทพประธานเทพฤทธิ์ไม่มี เข้าไป
อ้าวสวัสดีครับ
วันนี้ใครเนี่ยลูกเหรอ
ใครเนี่ย
เข้าได้ยังไงทหารเรือนยามไปไหนหมด
เทพประธานไง
อะ
เทพประธาน
เทพประธาน
เหรอ มาแล้ว
แล้วทำไมขบวนขันหมากกองกิตยศทำไมมีลูกเหรอ
ก็นี่ไงมาไง
มาแต่งงาน
มีธุระที่อื่นต่อเดี๋ยวรีบแต่งรีบกลับเลย
เฮ้ยหนูเดี๋ยวก่อน ใช่หรือเปล่าเนี่ยลูกเขาถามจริงๆ
อ้าวนี่เทพประธานน้องชายของเสด็จพี่เทพราช
โอ้โห
โอ้
ทำไมสง่างามอย่างนี้ล่ะลูก
เอางี้
เชิญประทับที่นี่
รอไหม
ได้
แต่งตัว
ล่ะ รอไหมล่ะ
รอสิลูก
เอางี้ดีกว่าเจ้าสาวคนไหน
ฮะ
คนนี้หรือเปล่า
ฮะ จำแม่ยายไม่ได้เหรอลูกจะแต่งกับแม่ยายไงล่ะ
นี่พระเจ้าป่าศรีวิกา
เอ้า โหถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะถามเป็นเจ้าสาวแหมมายังไม่ทันหายเหนื่อยเลยลูกจะรีบไปไหนจ้ะลูกฮะ
ไม่ได้เลยมีธุระด่วนต้องรีบแต่งรีบกลับ
ทำไมล่ะลูก
ว่ามีงานอื่นต่อ
แล้วเสด็จพี่เทพราชจะมาหรือไง
ป่วย
ป่วย
มาไม่ได้
โอ้โหอาไทยอย่างนั้น
มาไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร
ไป นางข้าหลวง ไปเชิญตัวเจ้าสาวมา
ไป
บอกเทพประธานเสด็จมาถึงวังหลวงแล้ว
ไปตามขวัญชนกมาเร็วๆ
โอ้นี่ เอาพระเจ้าลุงอันนี้นางข้าหลวงเหรอ
นี่นะนางข้าหลวงลูก
โอ้นางข้าหลวงยังสวยขนาดนี้แล้วเจ้าสาวจะสวยขนาดไหน สุดยอดคนเนี้ยนางนพมาศปะเนี่ย
ใช่นางนพมาศเนี่ยคือปีที่แล้วเนี่ยประกวดได้ที่หนึ่ง
โอ้โห
ทั้งตำบลน่ะมีมันคนเดียว
ไปแล้ว โถ
รอสักแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
ได้
เหรอ
แต่ว่าอย่าให้ช้ามากนะเดี๋ยวมีธุระอื่นต่อ
แต่เจ้าบ่าวหล่อจังเลยเนาะ
ไม่คิดเลยนะลูก ว่าจะเจ้าบ่าวจะหล่ออะไรขนาดนี้
หล่อไหมล่ะ
เหมาะสมกับลูกสาว
แต่งตัวนึกว่าทำขวัญนาค
มึงอะแต่งให้เขาว่าได้ ไอ้บ้าเอ้ยแต่ง
อันนี้ชุดประจำตำแหน่งของฉันพี่ค่ะพระองค์ท่าน
นึกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะลูก
เดี๋ยวนี้
นี่ครับเดี๋ยว
นี่
แหมเจ้าลุงนี่นะ
ดูเจ้าสาวแล้วบ้างครับ
มาหรือยังลูกสาว
ใจเย็นๆมาแล้วเจ้าพี่
ไปดูสิ เฮ้ย
ไม่เดินแปลกๆจังเจ้าสาว
นี่
เทวิกา
เพคะ
ใช่หรือเปล่าเนาะ
ใช่จีนี่แหละ
เหรอ
โอ๊ย
อันนี้เจ้าสาวอะเนี่ย แหมแต่งตัวเป็นปลาหมอสีลง
โอ้ขนตายาวซะด้วยเอางี้คนนี้เจ้าสาวใช่ไหมเนี่ยถ้าเจ้าสาวงี้โอ้โหเดี๋ยวแต่งเลยดีกว่า
แต่งเลย
รีบแต่งรีบกลับ
เดี๋ยวรอเลิกรอยามซะหน่อยไม่ได้ลูกฮะ
ไม่รอใครแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งแต่ง
ทำไมอ่ะ
เจ้าสาวไฝหลุดแล้วพี่ค่ะ
เฮ้ยทำไมไฝหลุดได้เนี่ยปลอมตัวปะเนี่ย
เอาไม่ปลอมที่ไหน
แปะ
ไม่มีหรอกลูก
มันไปเดี๋ยวนี้ไฮโดรลิกแล้ว
รอสักแป๊บหนึ่งได้ไหมลูกเหรอเลิก9 นาทีกำลังจะดีนะลูกนะ
เจ้าสาวเหมือนจะรีบปากเปิกดูเลอะๆนะ
แต่งไหมล่ะพี่คะ
แต่งเอางี้ดีกว่าพิพาท
เรื่องมากจริงเลย
เอาทุกคนโปรดทราบปัจจุบันนี้พระองค์ท่านเทพราชเดินทางมาถึงหน้าเมืองแล้ว
ไม่สบายมาเอาแล้วไปสบายไง ไม่รู้ไปหาแล้วทีนี้
ตัวมันเลยครับตอนนี้เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เราบอกแล้วไง ว่าอย่าให้เราต้องเหยียบโรงวิสัยด้วยตัวของเราเอง มิฉะนั้นทุกคนจะเดือดร้อน เฮ้ย ผีดิบปะเนี่ย กุมาร ยังนั่งขำลิเกด้วยกันแต่ละ ไอ้หนูนี่ ไอ้หนูทำไมแต่งตัวแบบนี้ลูกเอ้ย โอ้โหสภาพที่เข้าไปเนี่ยเขาแตกตื่นกันแน่พ่อถึงว่าพ่อเดินมาในหมาเห่าให้เกลียวเลยตลอดทาง เห่าเจ้าใช่ไหมรอตรงนี้นะไม่ต้องเข้าไป ดูไอ้ตัวนี้ให้ดี เดี๋ยวพ่อออกมา แป๊บหนึ่ง กลัวไงล่ะพระเนี่ยจะไปกลัว รอแป๊บ ประดับธงปลิวสวัย ดูสวยสดงดงาม ท่าน แผ่นดินโลกวิสัยเขามีงานอะไรกัน ท่าน
ก็งานแต่งไงลูก
ใครแต่งกับใครอะ
ขวัญชนกแต่งกับเทพประธาน
บังอาจ
อ้าว
โรเทพราชไม่ได้สั่งให้แต่งงาน ใครเป็นคนแต่งขึ้นมา
ก็เป็นคำสั่งของเสด็จพ่อของหลานยังไงนะลูก
ไม่ใช่ แล้วท่านเป็นใคร
อ้าวจำอาไม่ได้เหรอฮะ อาไงลูก
ชื่ออะไรอะ
อาไงอา
อะไรอะไรอะไรเด็กอะไร
เด็กเด็กอุดรลูก
เฮ้ย
เด็กอุดม
เด็กอะไร
เด็กอุดม
พระเจ้าอาเดอุดม
เด็กอุดม
นั่นใครอ่ะ มึงเพี้ยนพลาดจังวะเฮ้ย
โอ้ ยเนี่ย
นี่ใครกัน ชื่อ
จำไม่ได้นี่ล่ะ
จำได้จะถามเหรอ
ป้าเอง
ใครนะ
ป้า
ป้าชื่ออะไรชื่ออะไร
สีวิไง
ชื่ออะไรสีอะไรสีอะไรสีอะไร
สีธัญญาไง เฮ้ยสีวิกาลูก
สีวิกา
สีวิกา
ไม่ใช่สีธัญญานะ
ไม่ใช่
เป็นใคร เป็นเมีย
ใช่ใช่เป็นผัวเมียกัน
ใครผัวใครเมีย
อะ เอาจะถามเหรอ
พ่อถามพ่อมึงสิ ไปถามพ่อมึงเดี๋ยวก็รู้
แล้วไอ้หนูเขาว่าพ่อลูก อย่า อยู่นี่ก่อนนะ โอ้ ไอ้หนูใจเย็นลูกอย่า แม่หวีเป๋หน้าดูตัวนี้ แม่นาง เราอยากรู้ ว่าเจ้าชื่ออะไร หันหน้ามาคุยกับเราหน่อย คนเราธรรมชาติต้องหันหน้าคุยกัน หันหน้ามา หันหน้ามา ชื่ออะไร อ้าว ขอไม้หน่อย ชื่ออะไร
ชื่อขวัญเพคะ
ขวัญอะไร ขวัญอะไร
ขวัญจะร้อง
นกอะไรอะ
น้อง
นกอะไรนกอะไร
เขาจะก
นกเขาจุกกู้ คนไม่นี่เขาชื่อแปลกๆกันจริงเนี่ย เอ้า ขวัญชนกพระคู่มั่นของเทพประธานใช่หรือไม่ ถ้าใช่อยากเห็นหน้าน้องสะใภ้ เงยหน้าขึ้น
จะดีเหรอ
เราสั่งให้เงยหน้าขึ้น เชิญ โอ้โหแม่ขนตาเยอะจัง โอ้โห นี่เป็นไปเยอะนะเนี่ย ว่าไง
แล้วเขาส่วนแมนบอก
ใช่แล้ว ด้อยกระด้อยเฮ้ย วิเอาเพิ่มเอาสักเคิมเลยเอาสักเคิมเลย เราเทพนะ ไม่ใช่เพื่อนเลยเจ้านะ
แมนนอน
นี่นะหรือขวัญชนกอ่ะ
ใช่
ศูนย์รวมของดอกไม้แท้ๆรอตรงนี้ก่อน อย่าหนีไปไหนนะ ยิ้มดิ สภาพรอแป๊บเดี๋ยวมา โอ้ปีเวทีนู้นซะมั้งเนี่ย แหมคนเป่าอยู่นี่เองหาตั้งนานน่ะ เดี๋ยวรอกูแป๊บนะ เดี๋ยวกูมา กูให้มึง อัพแอร์ เฮ้ย <laughs> ร้องมึงร้องไห้เหรอ มึงทำอะไร ไอ้หนูเล่นลูก โอ้โหโชว์สนุกลูกสนุกพ่อชอบลูก
ตายแล้วตาย
โอ้ยกำลังสนุกกับการเล่นเลยคุณครับ
เครื่องบินเป่า
ครับ
องไม่มาเป่าต่อ อยากฟัง
กลับมาเป่ามาเป่าไอ้หนูเก็บอย่าไปแหย่เขาลูกไม่ดีไม่ดี โยนไปข้างในลูกโยนไปข้างในเลยลูก
เขากลัว
ใครกลัว
ลงมา
ใครอ่ะ
รักกลัว
เฮ้ยกลัวก็อย่าไปแหย่เขาสิงั้นโยนลูกโยน
มันก็
โอ๊ยนี่แต๋วแตกแล้วเนี่ย
หายรูปร่างไม่น่ากลัวตุ๊กแกมึงเนี่ยเชิญเชิญเชิญเอ้ย ไอ้ที่ผ่านสายไฟ นี่ นี่อะไรเนี่ย ไม่ต้องระแวงเราไม่เล่นทีเราไม่เล้าหรือเชิญเชิญ ไม่มีแล้วกูไม่มี ทำอะไร ทำอะไร
เป่าปี
เขามีคนเป่าเดี๋ยวคุณย้อนเขาเป่าอยู่
ก็ปกติไอ้ต้อมมันเป่า
อ้าวก็เนี่ยเขาเปลี่ยนย้อนเป่าแล้ว แล้วมึงเป่าทำไม
ก็มันมีคนหน้าที่คนละหน้าที่ก็เลยช่วยมันเป่ามันทะเลาะกับเมียมันอยู่
ใครอ่ะ
ไอ้ต้อม
ไหนอะไรคุณย้อนเขาเป่าไม่เห็นไหมเนี่ยแหกตาดูดิ
ไอ้ต้อมมันเลิกทะเลาะแล้วไอ้ย้อนมาทะเลาะต่อ
นี่มีเมียแล้วเหรอ
มีเมียแล้ว
แล้วมึงรู้ไงเขาทะเลาะกับเมียเขาอ่ะ
ก็มันโทรง้อเมียอยู่
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เมียมันไปมั่วกับยามหน้าหมู่บ้าน
อ้าวประจานเมียเขาอีกมึงรู้ได้ไงว่าเมียวัวยามอ่ะ
กูเป็นยามหน้าหมู่บ้านมัน
อ๋อนี่ไงผัวน้อยเนี่ย เอาปีคืนเขาไปปีคืนเขาไปเอาคืนไม่ใช่หน้าที่มึงไป กูไม่มีอะไรมึงดูสักตัวเนี่ยหมดแล้วไม่มี แหล่ <laughs> มันยาอ่อนนะมึงเนี่ย มันมาเก็บปีโท มาใครเนี่ยชื่ออะไร
ที่เทพ
เทพอะไรครับ เทพอะไร
เทพ
กูถามเทพอะไร
เทพไง
เทพอะไรเทพอะไร
เทพ
เทพอะไรอะ
เทพไอ้แน่
เทพอะไร
ไอ้สอนเทพสอนทองไอ้เล่า
เฮ้ย ลืมหมด มึงนะสอนเทพ สอนเทพมากับใคร มากับใคร
มาคนเดียว มาคนเดียว
มากับใคร
มาคนเดียว คนเดียว
โอ้ยไอ้บิวเป๋นะ รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวกูกลับมา อย่าไปไหนนะ
มึงไป
รอแป๊บ
ผมบอกอ้าว
โอ้โหเดี๋ยวคุณท่านดอกไม้สวยงาม ท่าน ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเทพ
เอานี่ก็เทพเหมือนกันเหรอ
ก็มาแต่
เทพอะไรอ่ะ
เทพมีเทพเดียวแหละ
เทพอะไร
จำเทพไม่ได้ไงล่ะ
ถามว่าเทพอะไร
เทพไงเทพ
เทพอะไรเทพอะไรเทพอะไรเทพ
พรเทพมนทวีส พรเทพ
พรเทพเหรอเนี่ยไม่มีงานหรือวันนี้
วันนี้เทพว่าง
ไอ้บัส พรเทพเหรอ
ไม่ใช่
ไอเอสเหมือนใคร
พรพยนต์
เหมือนตรงไหนเนี่ยมึงไปว่ามัน
ทุกตรงเลย
กูอ้วนแล้วนะ
ต่อพระเอกนักกล้าม
เทพประธานใช่ไหม
ครับใช่ครับ
รอก่อนมาแต่งงานใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวกลับมาเคลียร์ด้วย ฟังให้ดีนะ วันนี้เทพราชมาถึงโรงวิสัยแล้ว งานแต่งจะไม่เกิดขึ้นยกเลิกไปก่อน มีใครข้องใจไหม ถ้าไม่มีแยกย้ายเข้าพักกัน ไอ้หนู กลับบ้านเรา กูมาแล้วไปดูมวยก่อน
ไปฮะ
เป็นไงศรีวิกา
ไปต่อยเขา
ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมเนี่ยทำกับความจริงได้ทำยังไงแม่ต้องคิดสินะถ้าเธอไม่คิดเรื่องนี้ขึ้นมาไม่ต้องปวดหัวขนาดนี้นะเป็นเพราะเธอคนเดียวเลย
ยังไงอ่ะ
เฮ้ยหยุด อะไรกันเนี่ย สั่งให้เข้าพักหายไปไม่ทัน2 ทีเลย เถียงกันหัวร่างลำไปหมดนี่ อยากรู้ของหรือไง ฟังให้ดีนะ ถ้าถึงวันงานแต่งเวลาใด ไอ้อีคนไอ้หน้าสักคนแล้วก็ข้าเทพราชเนี่ย จะตัดหัวมัน จำไว้
ทำไม ไปเลย
อ้าวเดี๋ยวผายลืมลูกเทพซะแล้ว ตามพ่อไว้ดิ
พ่อ ป้า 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 แม่ แม่ ป้าไม่เรียกเบน
ไอ้หนู
โจ
ไอ้หนูอยู่ไหนลูก
โจนามีเอ็นโชนี่เอ็นโช
อะไรมึงเป็นอะไรเนี่ยคุณระแวงอะไรหนา เห็นลูกเราไหมลูกเรา เอา โธ่ไอ้หนู
แม่ อยู่นม โจเอ็นโชนามีเอ็นโชนี่เอ็นโช
เล่นอะไรเล่นอะไรน่ะ
เป็นกับแม่
อ๋อแม่ร้องให้ฟังเหรอ
แม่ร้องให้ฟัง
ร้องไงร้องไง
โจ โจนามีเอ็นโชเอ็นโชเอ็นไอเอ็น
ใครหลับก่อนลูก
แม่หลับก่อน
ลูกยังไม่หลับแม่หลับไปแล้วดีบอกไม่ได้นี่
บอกไม่เรียกอ่ะ
พ่อกับมาตามนี่
มันหนาวอ่ะ
ปกติก็ ปกติมาตามพ่อตลอดไม่ต้องให้เรียกอ่ะ
ปกติป้าก็ทิ้งเบนที่อยู่กับแม
ป้าไป่ไหนอะลูกป้าไปธุระ
ป้าไปด้วยป้าไปเที่ยวเกาหลีอะ แล้วก็บอกกับแม่ไปรับรถช่อง
พ่อไปเอาแล้วช่องที่มหาชัยลูก
พ่อไปเอามาหาใจทำไมพ่อไปนานจังนะ
แล้วช่องมันระยะทางมันไกลลูกเอ้ย
เราช่องบ้านเลยเอายันเที่ยง
พ่อไปสายลูกไปสาย
ไม่จะทะเลาะกันสักไงนะ
ไอ้หนูเชิญลูกเชิญเชิญเดี๋ยวพ่อให้รางวัลลูก
น่ากลัวตีน
โอวัลตินกินไหมลูกโอวัลติน
ไม่เอาอีกแล้ว
นี่ไม่เอาไม่เอา
กลับบ้านเนาะ
ก็พ่อมารับเนี่ย
ไม่เรียกอ่ะ
ขอโทษขอโทษลูกขอโทษเดี๋ยวซื้อของเล่นให้ไป
ไม่เอาเว้ย
ไม่ได้ทำไงอ่ะ
อยู่
อ๋อน้ำแดง9 ขวดถวาย
หวาน
99 ขวด
หวานไป
น้ำส้ม
ไม่เอา
เป๊ปซี่
ไม่เอา
ช็อกโกแลตอ่ะ
ไม่กิน
จะกินอะไรอ่ะ
เหล้าขาว
โอ้เปลี่ยนรสนิยมแล้วเหรอ
ว่า
อยากให้เลยกักหนึ่ง ขอนะ
โอ๊ย โอ๊ย
ปวดท้องลูกปวดท้องเหรอ อะไรลูกเฮ้ยตุ๊กแกโอ้ ไอ้หนูอย่าลูกอย่า โอ้ยลูกแกกัดปากโอ้โห เอามือไปเล่นนะควายข้างล่างไงบาส
กลับบ้านกลับ
บ้านลูกอย่าไปแย่เขาลูกโอ้ลิเกบ้าอยู่ข้างล่างบ้านี่
เออกูลิเกบ้าไอ้เหี้ย
ไปลูกไปลูก
ทีนี้เหรอ เรื่องนี้เธอคนต้นคิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เธอแก้ไขด้วยพี่ไม่เกี่ยวไปลูก
แต่งกับแม่ยายแทนไหม
เฮ้
เป็นไรเนี่ย
เอาอะไรอ่ะ
มึงอย่าไปกลัวดิ มึงกลัวว่าตกใจ
เหรอ
เออไม่ต้องกลัวใจแข็งเลยใจแข็งเลยมันมาแล้วหนีเลย มันบอกว่ากี่วัน
7 วัน
7 วัน 7 วันหนี2 วันอีก5 วันเที่ยว
ไป
ไป